สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจจะทำเป็นเมนูน้ำพริกอ่องนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหอมกระเทียมนะครับ เมื่อแกะเปลือกแล้วก็ให้เราทำการซอยเข้าเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะครับ เวลาเราตำจะได้ตำง่าย พริกแห้งใหญ่แช่น้ำนะครับ มะเขือเทศ ถ้าหาเป็นมะเขือเทศสีดาได้จะดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้มะเขือเทศธรรมดาก็ได้ หมูสับครับ ผักชี เดี๋ยวจะเอาไว้โรยหน้านะครับ ต้นหอมก็จะไว้โรยหน้านะครับ ผมจะเพิ่มกลิ่นอายของเนื้อเหนือด้วย ถั่วเน่า ให้เรานำไปจี่ในกระทะก่อนนะครับ ผมจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ในกรณีที่ ถ้าน้ำพริกเรายังไม่ได้รสชาติตามที่ต้องการนะครับ มีเกลือ กะปิเล็กน้อย แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกในกรณีที่เราหา มะเขือเทศสีดาไม่ได้นะครับ เพราะมะเขือเทศสีดาเขาจะออกมีรสเปรี้ยวเนาะ แต่มะเขือเทศธรรมดาเนี่ยเขาจะออกเป็นรสหวาน เราก็จะเพิ่มความเปรี้ยวด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ นำพริกแห้งใหญ่ที่เราแช่น้ำไว้มาตำก่อนนะครับ ผมจะตำให้ละเอียดเลย หอมกระเทียมครับ หลังจากที่ ตำพริกแห้งใหญ่ของเราละเอียด พอสมควร แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ใส่ถั่วเน่านะครับ แล้วก็กะปิลงไป หลังจากนั้นก็ตำให้เข้ากัน กะปิเราอย่าไปใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะแล้วกลิ่นเขาจะออกมาแรงไม่อร่อย ถั่วเน่าเนี่ยผมก็ใช้แค่ประมาณครึ่งแผ่น ใส่น้ำมันหมูลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเครื่องแกงลงมาผัดก่อน เรียกเครื่องแกงก็ได้พริกแกงก็ได้นะครับ ผัดให้เขาหอมก่อนนะครับ เมนูอาหารที่ผมไม่บอกอัตราส่วนผสม เพราะว่า อยากจะให้เพื่อนๆได้โชว์รสมือนะครับ คำว่ารสมือก็คือ การปรุงอาหารแต่ละคนเนี่ย เขาจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเราไปบอกอัตราส่วน อย่างเราชอบแต่คนอื่นเขาไม่ชอบนะ มันก็จะเป็น ว่าเราทำกับข้าวไม่อร่อยนะครับ พอพริกแกงเราหอมแล้วผมจะตามด้วยเนื้อหมูสับครับ ผัดให้เข้ากัน อาหารหนึ่งอย่าง เชฟทำสิบคน หรือแม่ครัวทำสิบคน รสชาติแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ครัวเที่ยวตามใจก็เป็นสื่อ ในส่วนหนึ่ง เวลาทำอาหารเราใส่อะไรมั่ง แค่นี้ก็พอนะครับ พอผัดเข้ากันดีแล้วผมจะตามด้วยมะเขือเทศนะครับ อย่างเมนูน้ำพริกอ่องก็มีหลายสูตรนะครับ เพียงแค่ว่าเราจะหยิบสูตรไหนมาใช้กันก็เท่านั้นเอง ผมจะผัดจนมะเขือเทศเขา นิ่มนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเติมน้ำแล้วก็ เคี่ยวเขา วันนี้ไปซื้อ ถั่วเน่าจาก แม่ค้าที่เป็นคนเหนือ เขาบอกว่าน้ำพริกอ่องของเขาจะไม่ใส่ถั่วเน่านะครับ เพราะเขาไม่ชอบกินนี่ครับ ขนาดคนเหนือเองยัง บางทีเขาก็ไม่ใช้วัตถุดิบ ที่เป็นเหนือแท้ๆนะครับ มันอยู่ที่การปรับสูตร มันอยู่ที่ความชอบของคน ผัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำล้างครกลงไปนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เขาแห้งไปนิดนึงละ เราต้องให้มะเขือเทศ เขา เละ นะครับ รสชาติเขาถึงจะออกมา แล้วขาดอะไรเราค่อยเติม มะเขือเทศเราเริ่มเละแล้วครับ เดี๋ยวขอน้ำเพิ่มอีกครับ หลังจากเคี่ยวไปสักครู่นะครับ ลองชิมรสชาติดู เดี๋ยวผมจะปรุงรสนะครับ ผมจะปรุงรสนะครับ ด้วยเกลือ น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียก ผมเคยไปกินอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อ สิบปีที่แล้ว รสชาติเขาจะออกจืดๆเนาะ ถ้าเป็นสูตรของเหนือ แต่ถ้าเป็นคนชลบุรีเนี่ย ต้องการมีความหวานนะครับ ผมก็ปรุงรสชาติให้มีความหวานความเปรี้ยวเพิ่ม หลังจากปรุงรสชาติได้ที่นะครับ ตอนนี้มะเขือเทศเราก็เปื่อย กำลังดีแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ น้ำพริกอ่อง ฝีมือครัวน้ำใจ เดี๋ยวไปจัดจานชมหน้าตากันนะครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำพริกอ่องฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ทานคู่กับผักสดๆ รับรองอร่อยแน่นอนครับ รสชาติเนี่ยเราปรับเอาตามใจชอบได้เลยนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เที่ยวตามใจ ดอท คอม ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ